มาแล้วนะครับ ดวงรายครึ่งเดือนของท่านที่เกิดราศีพฤษภราศีกันย์ราศีมังกร เราจะมาตรวจดวงชะตากันอย่างละเอียดตั้งแต่วันที่1ถึง16 สิงหาคมจะเป็นอย่างไรนะฮะคลิปนี้จะมีคำตอบละเอียดชัดเจนแม่นยำแต่ก่อนอื่นครับฝากท่านช่วยกดติดตามฝากท่านช่วยกด subscribe กดถูกใจและกดแชร์ให้กี่คอนเฟิร์มตรงนี้จะกล่าวขอบคุณมากนะครับถ้าท่านพร้อมแล้วเราไปคอนเฟิร์มกันเลยครับสำหรับดวงชะตาท่านที่เกิดในราศีพฤษภราศีกันย์ราศีมังกร ช่วงนี้มีดาวมฤตยูเข้าทับสิ่งหนึ่งที่สำคัญเลยเนี่ยผมไม่ค่อยอยากให้คุณไปลงทุนหนักๆที่เป็นเรื่องของความเสี่ยงเพราะว่าดาวมฤตยูมันจะเป็นดาวที่เหมือนหลอกล่อในช่วงแรกๆเหมือนจะดีเหมือนจะเจริญก้าวหน้านะครับแต่อยู่ดีมันจะพลิกผันทลายลงไปเลยอะไรที่ได้กำไรมากๆรีบถอนเลยคุณอย่าไปแช่นานนะไม่งั้นเดี๋ยวคุณจะเดือดร้อนนะครับรวมถึงเรื่องสุขภาพครับจะมีปัญหาเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจและดาวมฤตยูไปทับในเรือนของธาตุดินจะมีปัญหาเรื่องกระดูกเรื่องผิวหนังช่วงนี้คุณจะปวดตามข้อตามกระดูกหรือว่ามีลักษณะผื่นแพ้เกิดขึ้นที่ตัวด้วยนะครับตรงนี้ต้องระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับต้องบอกว่า3ราศีพฤษภกันย์มังกรพื้นฐานคุณดูเป็นคนฉลาดแต่บางครั้งเนี่ยเพราะความไว้ใจเพราะความเชื่อใจคุณเสียรู้หลายครั้งคนราศีพฤษภกันย์มังกรเป็นคนคำพูดคำจาตรงพูดแรงพูดโผงผางถ้าไม่พอใจเนี่ยใส่เต็มๆเลยคุณเป็นคนที่มีความอดทนสูงปกติจะไม่แสดงออกในความไม่พอใจแต่อย่าให้มันได้มีนะถ้ามันมีเมื่อไหร่เนี่ยบอกเลยครับระเบิดลงถึงแม้จะเป็นคนพูดตรงแต่คุณเป็นคนที่จิตใจดีมีเมตตาชอบช่วยเหลือคนอื่นเป็นคนมีน้ำใจคุณเป็นคนที่มีหลักฐานที่ค่อนข้างมั่นคงคุณจะมีบ้านมีรถมีเงินเก็บอย่างชัดเจนแน่นอนแต่มันเป็นช่วงกลางๆไปปลายชีวิตเพราะว่าช่วงต้นๆเนี่ยชีวิตดำเนินไปแบบขึ้นขึ้นลงลงหาจุดหลักไม่ค่อยได้นะแต่ตอนบั้นปลายมั่นคงแต่คุณระมัดระวังจะถูกหลอกจากเพื่อนหรือผู้ใหญ่ผู้หญิงจะหลอกคุณในเรื่องการเงินในช่วงนี้ต้องระมัดระวังอาชีพการงานครับต้องบอกว่าคุณทำได้หลายอย่างแต่ว่ามันจะเด่นมากๆถ้าเกี่ยวข้องกับการขายการตลาดในหน้าดีมากๆเลยนะครับการเงินครับใช้เก่งแต่ว่าเงินมีมาใช้ไม่ขาดมือคุณจะลำบากลำบนแค่ไหนก็ตามเหมือนเงินจะหมดไม่รู้จะหาเงินมาจากไหนแล้วแต่เชื่อไหมครับจังหวะสุดท้ายของคุณเนี่ยคุณหาเงินมาได้ตลอดเวลาเลยและคุณเป็นคนที่ทำอะไรก็ตามคุณจะคิดถึงแต่คนอื่นคนข้างหลังอยู่เสมอไม่อยากให้ใครลำบากคุณอยากให้ครอบครัวคุณอยากให้พ่อแม่คุณสบายในเรื่องของคู่ครองความรักครับต้องบอกว่าลุ่มๆดอนๆบางคนมีคู่ก็ทะเลาะกันท้าเลิกท้ายากันแต่มันก็เลิกกันไม่ได้แต่สุดท้ายแล้วความรักของคุณก็มั่นคงดีหลักฐานดีสำหรับคนโสดอยู่จะได้คนที่มีคู่มาแล้วหรือว่าอายุมากกว่าเป็นม่ายเข้ามาเจอกันโดยบังเอิญไม่คาดคิดไม่คาดฝันเพื่อแนะนำเป็นลักษณะนี้นะครับเรื่องบุตรบริวารครับอาจจะต้องเหนื่อยใจหน่อยเพราะว่าบุตรบริวารของคุณเองนั้นเป็นคนโลกส่วนตัวสูงเขาไม่ค่อยยอมบอกเล่าอะไรในชีวิตของเขาให้กับคุณฟังแต่เขาสามารถช่วยเหลือคุณได้ดีคุณต้องการให้เขาช่วยเหลืออะไรไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะครับจะมีโอกาสประสบความสำเร็จศัตรูหมู่มารคุณในช่วงนี้นั้นจะมาจากเรื่องเก่าๆศัตรูเก่าๆที่มันไม่น่าจะมีปัญหาหรือมันเหมือนจะจบไปแล้วแต่มันก็เหมือนกลับมาทำให้คุณไม่สบายอกสบายใจต้องระมัดระวังด้วยนะครับและที่สำคัญครับในช่วงนี้คุณจะคิดมากวิตกกังวลถึงปัญหาและก็ชอบคิดถึงแต่เรื่องเก่าๆเลิกได้แล้วนะฮะตรงนี้ไม่ควรเลยทีเดียวนะครับในช่วงนี้นะฮะจะมีผู้ใหญ่ให้โชคหรือคุณจะได้โชคมาจากเบอร์โทรศัพท์หรืออายุของผู้ใหญ่โดยเฉพาะผู้ใหญ่ผู้หญิงตรงนี้ชัดเจนมากๆเลยนะครับช่วงนี้คุณอยากได้บ้านหรืออยากทำอะไรเกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับรถคุณมีโอกาสที่จะได้ค่อนข้างชัดเจนมากๆเลยทีเดียวนะครับในช่วงนี้ถ้าคุณต้องการไปติดต่อเจรจาอะไรบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องของคนหมู่มากงานขายจำนวนเยอะๆต้องบอกว่าอาจจะต้องไปซ้ำหลายๆรอบหน่อยจึงจะสำเร็จแต่อย่าไว้ใจการเงินของลูกน้องเพราะลูกน้องอาจจะคิดไม่ซื่อหรือคุณจะถูกขโมยเงินจากลูกหลานบริวารตรงนี้ระมัดระวังด้วยนะครับแต่คุณจะมีโอกาสได้โชคลาภมีคนสนับสนุนจะได้ทุกสิ่งทุกอย่างแต่ให้รีบลงมือทำตรงนี้ดวงชะตาคุณชัดเจนมากๆทีเดียวคอนเฟิร์มเลยนะครับสำหรับเลขมงคลของท่านในช่วงวันที่1 ถึง 16 สิงหาคมนี้นะครับนั่นก็คือ5219ครับลองสับกับกันนะครับไม่ว่าจะเป็น52 51 59 25 21 29 12 15 19 91 92 95 เหล่านี้นำโชคให้กับคุณครับ กำไรหนุนดวงชะตาของกฤษคอนเฟิร์มนะครับซึ่งต้องบอกว่าภายนอกนั้นจะบรรจุราศีทั้ง 12 ราศีอยู่รอบเลยนะครับและด้านในครับก็จะมีคาถาทั้งหมด 11 บท ซึ่งคาถา 11 บทนี้นะฮะจะมีคาถาหัวใจคาถาเงินล้านหัวใจธาตุทั้ง 4 หัวใจพญานาคคาถาเรียกจิตมนุษย์ผู้หญิงเรียกจิตมนุษย์ผู้ชายคาถาสำเร็จดังประสงค์คาถาสนองกลับรวมถึงคาถาต่างๆรวมทั้งสิ้น 11 บทเป็นกำลังราชาโชคนะครับเพื่อที่จะทำให้ทุกท่านนั้นประสบแต่ความสุขความเจริญท่านไหนที่สวมใส่ก็จะมีความเป็นมงคลด้วยนะครับราคาอยู่ที่ 1,111 บาทต่อ1วงค่าจะส่งฟรีทั่วประเทศครับสนใจสามารถสั่งซื้อได้ที่เบอร์ 0859743945 หรือ inbox ในข้อความไปได้เลยนะครับ